สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อันนี้ยายอ้อยค่ะ เพื่อนๆมาเบิ่งรูปอันนี้เนาะค่ะเนาะที่ลูกชายวาดนะคะเนาะแล้วแล้วค่ะ ที่ยายอ้อยมาให้มานั่งก็จะมีจะมีแต่ รูปของอันทพุทธ พระเจ้าเนาะค่ะเนาะ ยายอ้อยมาให้เมื่อนั้นตรงนี้จะบ่ทันมีอยู่ค่ะดอกบัว ตรงนี้เนาะค่ะตรงนี้กับตรงนี้นี่บ่ทันมีอยู่ค่ะแล้วก็ดอกบัวค่ะลูกชายวาดบ่ทันแล้วอยู่จ้ะ จ้ะ นี่ก็ ลูกชายวาดแล้วแล้วยายอ้อยก็เลยมาให้ให้ พาเพื่อนๆมาเบิ่งอีกให้มาให้ไปให้เพื่อนๆเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่านดอกบัวนะคะ วาดเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ จ้าเท่านี้ละจ้าเพื่อนๆ ก็บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะพอดีลูกชายวาดรูปแล้วแล้วค่ะ รูปภาพนี้เนาะลูกชายวาดแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วจ้ะยายอ้อยก็เลยมาถ่าย ถ่ายลงมาให้เพื่อนๆเบิ่งอีกค่ะนี่จ้ะ จ้า สวัสดีจ้า เพื่อนๆ จ้า